โย่ตอนนี้อยู่ในเกะ เอาใหม่ได้ไหม โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Seven Knight ครับผมก็ เป็น patch ใหม่นะครับ ซึ่ง patch ใหม่นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่ผมอัดนี่คือผม เห็นกิจกรรมเนี้ยแล้วอยากได้มากเลยก็คือเป็นกิจกรรมแจกใบเลือกธาตุ4ดาวนะครับ เลือกด้วยนะ ในกรณีที่เราได้ S ครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี้ยจะแจกใบสุ่มธาตุใช่ไหมล่ะ ที่แบบว่าได้ตัวละครใหม่มา แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า มันไม่อยู่ใน rate เลยครับ โอ้โห เราจะเอาอะไรไปได้ ถึงจะบอก ไอการที่จะได้รับเนี่ย เราต้องได้จากการสุ่มนะครับ สุ่ม10จากการสุ่ม10ครั้ง สุ่มระดับสูง10ครั้ง 200 รูบี้เท่านั้นนะครับผม แล้วจะเอาอะไรไปได้ โอ้ ฉะนั้นอันนี้เราละไว้ก่อนนะครับ แต่ทีนี้มันมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือ เราต้องมี S 6 ดาวนะครับผม ก่อนจบกิจกรรม ก่อน ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะได้รับอาวุธสุดยอดนะครับผม ก็คือตัวนี้ครับ ถึงจะบอกสุดยอดแต่มันก็ไม่ใช่ ไม่ได้ดีกว่าของ Seven Knight นะครับผม แค่ดีสุดในของ normal ของธรรมดานะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม ดาบเมคาระดับสูงนะครับ ก็คือจะแรงกว่าของเก่า 20 นะครับผม เบากว่า Seven Knight เท่าไหร่วะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ผมดูผิด อย่าเพิ่งตกใจ เบากว่า 20 นะครับผม แล้วก็เบากว่าของท็อปมังกรอยู่ 40 นะครับผม แต่มันก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ถ้าได้อะนะ ซึ่งการได้นี้ก็คือเราต้องได้รับ S 6 ดาวจากการผสมนะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จากการสุ่ม สุ่มการ์ดอะผสมวิวัฒนาการหรือสุ่ม ซึ่งการสุ่มการ์ดเนี่ย ไม่ใช่สุ่มการ์ดจากฟรี ไอการ์ดฟรีจากกิจกรรมนะครับ ไม่ใช่การ์ดที่ได้จากไอตรงนี้นะ ไอพวกรับรางวัลอะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่นะครับผม คือต้องสุ่มจากร้านค้าเท่านั้นนะครับ โดยการเสียรูบี้ใช่ไหม
New items.
อ๋อ สุ่มจากใบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งคิดว่าจะได้แหละครับ ไอ้แต้มชื่อเสียงเนี่ย <laughs> โอเค เอ้ย เขาบอกไม่นับสุ่มฟรีจากระบบ ผมเริ่มงงแล้ว สรุปคือยังไง เอาเป็นว่า ตอนนี้มีตัณหาครับ อยากได้ S มามากครับผม ฉะนั้นแล้วเรา คือผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องได้สักวันนะครับผม ไม่ช้าก็เร็ว แต่พอดีเห็นกิจกรรมมันมา ล่อครับ ฉะนั้นก็เลย คันมือครับ ไม่ไหวครับ มีเจ๊งแน่ครับงานนี้ <laughs> ก็จะเริ่มจากการผสมก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จัดยังไงอะเนี่ย เลเวลนำ อ๋อ เอาอย่างนี้สิ ผสม4ดาวก่อนเลยนะครับ ค่อยๆไปครับผมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้น่าจะผสมได้6คู่นะครับ จัดมาเลยครับ อันนี้ไม่อยู่ในช่วงเวลาเลทนะครับ เวลาที่อัดคือ 4:36 นาทีนะครับผมได้เลมาตัวหนึ่งแล้วครับ 4:36 นาที แล้วเลเมื่อกี้มันอยู่ในเลทไม่ใช่เหรอ โผล่มาทำไมวะ โอเคผสม ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ ดวงล้วนๆครับ ตัวที่2โผล่มาครับ โอเคครับ จินครับ ตัวที่3เอาหน้าใหม่มาให้หมดเลยไหม โคโค่มาอะ ไอแฮมสเตอร์บ้า อ๋อ หน้าเก่าโผล่มาบ้างแล้วครับ เอ้ย จริงๆผมอยากได้ตัวพินด้วยนี่หว่า ลืมไปเลยว่าเคยอยากได้ เปเป โอ้โห เอาละครับ เราอัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผม เอาคนผสมคนนะครับ เผื่อจะได้เป็นคนครับ นี่ผู้ชายกับผู้หญิง เป็นคนจริงๆครับ ซิลเวีย มาอีกแล้ว เมื่อคลิปที่แล้วก็เพิ่งได้มา เอาใหม่ครับ เอ้ย ผมมีแรคคูนเกินมาตัวหนึ่งเหรอ อ๋อ ผมจะเก็บเมย์ไว้ เกือบนะครับ เกือบ พอดีเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อย เจน เดี๋ยวไอ้2ตัวที่โผล่มานี่เตรียมตัวนะครับ ในไอ้นี่ข้างหน้า คลิปหน้านี่ ทั้ง2ตัวเลยครับ โดนแน่ ออกจากทีมทั้งหมดนะครับ มา คนนงคนนำไม่สนใจแล้ว ไปเลย 6ดาวตัวที่ได้คือ ลูลี่ครับ <laughs> กูเพิ่งผสมทิ้ง มึงทิ้งไป มึงกลับมาเวียนว่ายตายเกิด โอเคครับ ตอนนี้มีที่ว่างอยู่ทั้งหมดเท่าที่เห็นนะครับผม ฉะนั้นแล้วเราไม่แคล้ว อ้าว quest เสร็จพอดีครับ quest อะไร quest รายสัปดาห์ โอเค อ้าว quest เสร็จอีกแล้ว มันทำไมเนี่ย quest มิตรภาพผมทำเสร็จไปแล้วนะ แน่นอนครับ เปิดการ์ดต่อเลยครับ เขาบอกว่า ต้องเปิดได้จากการสุ่ม10ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือ 250 รูบี้นะครับ จัดไปครับ เปิดมาปุ๊บ ผมขอเปิดตัวโง่ๆไปก่อนนะครับผม ไอ้กาฟรีนะครับ รู้สึกมันจะไม่ค่อยให้อะไรมา สีชมพูเอเรียวแน่นอนครับ 1ตัวครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย มาอย่างนี้ไม่ใช่คนแล้ว ต่อครับ โอ้โห อย่างนี้เปิดตัวนี้ไปเลยครับ โลครับ ลูดี้ครับ เอ้ย จิน <laughs> เปิดครั้งเดียว เปิดอีกครับ อัศวินเต็มครับ อัศวินเต็มครับ ทำไงดีครับ ไม่ได้เตรียมการมาด้วยครับ อ๋อ มันต้องได้ไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวผมทำช่องว่างอีกนิดนึงก่อน โดยการผสม นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำ5ดาว อัปเกรดสิ ออกไป คือที่ผมเลือกนี่คือผมจะเลือกตัวแมปที่ผมฟาร์มนะครับ เพราะว่า เวลาเวลอย่างเงี้ย ตัวมันทับกันไง อัพต่อครับ ซาร่ามา เวลตันแล้ว ตัวอะไรต่อดี นะ ไอ้นี่ตัวซ้ำ25 25 50 25 75ครับ คือที่ผมไม่ใส่หมดเพราะว่าผมเผื่อคีนะครับผม ถ้าคีก็ได้อีก 75% นะครับผม แต่บังเอิญว่ามันไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวบวกต่อไป ตัวนี้ก็ลงบ่อยอยู่ ตีครั้งครับ ถ้าติดคีก็จะกลายเป็น 75 แต่ไม่ติดครับ โอเคครับ อัปเกรดครั้งสุดท้ายครับผม เรียบร้อย จะทำที่ให้ว่างสัก 22 ที่นะครับ ตอนนี้ว่างแค่ ไอ้นี่นะครับ ไม่ได้มองครับผม ไม่ใช่อะไร คือตอนนี้เล็งหาไอ้นี่อย่างเดียวครับ โอเค ผสมเลยนะครับ วิวัฒน์สิ โอเค ต่อไปนะครับ หาก่อน หาไม่เจอ สีดาวดินเหรอ ไม่ค่อย work อันนี้ไม่มีวิวัฒน์ เอ๊ะ ทำไมธาตุน้ำผมน้อยยัง แล้วทำไมมันไม่มีวิวัฒน์อ่ะ อ๋อ อีกตัวหนึ่งอยู่ในทีมอยู่ไหม อ๋อ ใช่ เขาร่วมทีม โอ้โห ผมมองไม่ทัน เอ้ย ไม่ทันมอง อ๋อ ใช่นะครับ เอามาใส่ให้ตัวพวกนี้นะครับ ตัวที่เราจะ กำลังจะเอามันไปทิ้งนะครับ ได้แก่นางสาวเจนครับผม
Silently, but deadly.
อัพมันไปเลย เดี๋ยวฟาร์มเสร็จก็เอาไว้ผสม6ดาวนะครับ ใน part หน้า <laughs> ไม่อยู่ สรุปก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ลืมไปเราจะเคลียร์ที่ครับ โอเค อัพต่อไปเลยครับ แล้วตอนแรกเราจะเลือกทำไม ไม่รู้แฮะ โอเค โอเค พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปเปิดต่อกันครับ
Oh my, you need a new item.
แวบ จัดไปเลยพวกนี้ เอ๊ะ แปลกๆ <laughs> จูพี โอ้ ยูริ จำชื่อผิดตลอดนะครับ รู้สึกว่าจะได้อย่างนี้มาเรื่อยๆเลย แบบอยากได้รุนเยอะๆหน่อย ธาตุไฟนะครับ สีม่วง เอ๊ะ อ๋อ ไม่ค่อยคุ้น จูพีครับ
Brilliant! Keep it up. Collect your reward. We'll proceed to the next quest.
quest เสร็จ quest เสร็จ จะทำอะไร ผสมต่อนะครับ
Silently, but deadly.
ไม่ใช่ผสม เขาเรียกอัปเกรด แล้วเราบอกผสมปุ๊บ เราก็กดผสมเลยเว้ย อะไรจะขนาดนั้น เขาเรียกว่าทำตามที่ปากพูดนะครับ ติดคีด้วย โอเค กรณีที่ติดคีนะครับ จะทำการอัพทีละตัวครับ เพื่อให้มันติดคีอีกทีนะครับ บังเอิญมันไม่ติดครับผม ก็ตามนั้นแหละ มีได้ตั้ง25 เปอร์แต่ได้ เดี๋ยวค่อยหาตัว2ดาวมาอัพนะ นี่ไงก็2ดาวก็ตัวนี้ไง แฮมสเตอร์ แล้ว1ดาวคุ้มเหรอ ยังไงดีหนอ ก็นี่ไงแฮมสเตอร์แล้วติคิ อ๋อ ช่างมัน เรา save 3ดาวไว้นะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวมันก็ ไอ้นี่ ใช้เงินเยอะกว่าหน่อย แต่ว่า save ตัว3ดาวไว้ใช้กับตัวอื่นนะครับ ตามไปด้วยตัวไหนหนอที่ได้มาตอนนั้น อ้อ ซีเวียแน่นอน
For the champions.
ซีเวียเวกนี่ใน arena ก็ใช้กันเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผมแล้วล่ะหนึ่ง เพราะว่าอาจจะเล่นไม่ถึงอเวก <laughs> เป็นคนเบื่อง่ายนะครับ แล้วก็ไม่แน่นะครับ หลังจากคลิปนี้ออกไปปุ๊บ ก็อาจจะเบื่อทันที <laughs> นะ จัดต่อครับ สไนปเปอร์อะไรไม่สนใจ เคที่ เอ้ย ยังไม่ได้ใช้เหรอ อ๋อ ยังไม่มี เคที่3ดาว อ๋อ เคที่3ดาวลงไว้อยู่นะครับ โอเคใช้ได้ ไปเลย ไม่ตัดคลิปนะครับ กดคูณ2เอาละกัน เพราะ ว่า
The champ.
เดี๋ยวจะเขียนคอมเมนต์ไว้ให้นะ
Welcome to my shop. How may I help you?
เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ จัดต่อไปครับ ดำล้วนเลย เปิดตัวนี้กัน นะครับ โจ๊กเกอร์ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น เอ๊ะ โคโค่ก็มา แวบ หมดแน่งานนี้ จิน รู้สึกจะได้จินเยอะนะครับเนี่ย แต่คงไม่น่าจะทำจิน โอ้ย กดได้อีก2ทีนะครับ ใจคอไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวดู skill จินแบบ
You are not a worthy challenge for me.
อ๋อโดนกายภาพเบาลง อาจจะได้เก็บจินไว้มั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยว 50 25 ประมาณนี้ โอเคไม่คิ
For the champions.
ไปต่อ โอเค ตัวต่อไป5ดาวเราหมดยังอะ ที่เราจะผสม ก็ คงเป็น4ดาว จินนี่น่าทำไหม โอ้แต่หินดินหมดเลยอะหินดินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หินดินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ช่างมันเราทิ้ง อ๋อเดี๋ยวทำเบริก้าหลักตัวเนาะเอ้ยอ๋อเดี๋ยวอัพเวลให้เบริก้า
Shall we play the game? Just you and me.
ฉะนั้นก็ไปก่อนเลย วางกี่ช่องละโอ้โหเพิ่งวางแค่นี้เองเหรอ เอาเบริก้าหาย อ๋อลงมาอยู่ข้างล่าง นี่ไงปูกิ มึงยังมีหน้าโผล่มา25 25 75ไม่ขี้
Shall we play the game? Just you and me.
โอเค ครบยังอ่ะ มันต้องเท่าไหร่ ไม่น่าจะได้มั้งเนี่ย ต่อไปก็เดี๋ยวอีกสักพักเซอิน จะอัพได้แล้ว ก็อัพรอไปเลย เอ๊ะจริงๆมันอัพได้แล้วนี่หว่า อ๋อผมไม่มีนี่นี่หว่าลืม โอเค อัพรอก็ได้ 2 2 101โอเคครับ จะหมดตูด แล้วนะครับ
We have almost everything you're looking for.
ไปครับแวบโอ้โห โอ้ยมีให้ ไอ้นี่หน่อย ใบกลางก่อนเลยครับเดี๋ยวโอ้เอเรียว ธาตุน้ำ ตัวอะไรอะ เดซี่อะ ผมจำตัวมันไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไอตัวนี้ไม่น่าโผล่มาครั้งสุดท้ายแล้วว่าโอ้ทำไงดีเนี่ย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่อัด <laughs> เวอร์ นะครับผม เอเรียวมาอีกแล้วนะครับ ก็โอเคครับผมหมดตูดนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจบกิจกรรมอาจจะปั๊ม รูบี้เท่าที่ได้นะครับ แล้วก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ยอมแพ้นะครับอยากได้ คือยังไงก็ต้องมี S ติดตัวไว้จริงๆนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเรา เฮ้ยไหนๆก็หมดตัวแล้ว นี่เลยครับเอาเป็นเดี๋ยวตั้งชื่อคลิปว่า
Shall we play the game? Just you and me.
สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งที่เตรียมไว้นะครับผม อัปเกรดอุปกรณ์ เลื่อนขั้นอีก100,000จัดไป อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ม เลื่อนขั้นไป ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เลื่อนไป โอเค ยัง โอ้โห เอ้ยอันนี้ก็ยังพอถูๆไถๆมั้ง ใช่ไหม190ใช่ป่าวะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่ง มันหมดแล้วด้วยละครับ อันไหนวะนี่เหรอ อันนี้มันเท่าไหร่180อ๋อก็ได้อันนี้มานะครับ ก็เกือบลองท็อป normal เนาะ <laughs> เหลืออะไรอีกอ่ะ โอ้โห อันนี้ <laughs> สร้างอุปกรณ์นะครับ100 ชิ้น เห็นเขาว่าดีกันนะครับ คือตอนนี้อยากได้อุปกรณ์โฟกัสมากนะครับ6 ดาวโฟกัสอ่ะ 6 <laughs> ดาวโฟกัส เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็นเกาะก่อน5 ดาว 5 ดาว 5 ดาว มาวุธครับ ผู้ชม เอามาอีกสักอันดิโอ้ เดี๋ยว ย้อนกลับไปเกาะกันได้ไหม โอเค หมดตัวครับ ผมไม่กด30นะ โจมตีท็อปความเร็ว27 เปอร์เหรอท็อปป่ะ27อ๋อท็อปนะครับโจมตีจุดอ่อน26เองอะที่ได้มา 32% เหรอ อันนี้26 32ขออนุญาต อ๋อ จบเลยละกันเพราะว่าคงไม่มีอะไรละ เนาะ เดี๋ยวเช็คอาวุธอีกทีนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าอัพไปหมดจริงๆหรือยังนะ แล้วอันไหน โอ้ อันนี้คือ6ดาวที่ห่วยที่สุดนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เน่าทั้ง2อันเลยนะครับทั้งพลังโจมตีทั้งอะไรแต่ว่าเอามาแก้ขัด อันนี้ผมมีนะครับเพราะว่าผมมีนี่ มีความเร็วกับคิ เดี๋ยวจะเอามาใส่แทนความเร็วนะครับผมเพราะว่า เซอินนี่ไม่ได้เอาลง PVP นะ แล้วก็เดี๋ยวคงใส่จุดอ่อน2อันโอเค เฮ้ยทำไมจุดอ่อนอันนี้มันเป็นนี้วะ ไม่น่าใช่ เอ้ย จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม <laughs> รู้สึกปวดกระบาลมากนะครับ ก็จากเงิน 4 ล้านกว่าก็หายไป รูบี้ 2,000 กว่าก็หายไปนะครับผม ก็สำราญจิตนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอเจ๊งเพียงเท่านี้ครับผม ลาก่อนครับ ไว้มาใหม่ บ๊ายบาย